จังหวัดฉะเชิงเทราโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดกิจกรรม ปรับปลูกปันวันแรงงานสร้างสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประสิทธิ์ ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา นำคณะเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมณโรงเรียนวัดก้อนแก้ว สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ เจ็ด อำเภอคลองเขื่อน โดยมีนายสรายุทธแก้วกุลปรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรม ปรับปลูกปันวันแรงงานสร้างสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ พร้อมด้วยนายปรัชรวี นายอำเภอคลองเขื่อน หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ผู้นำท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษา นายจ้าง ลูกจ้าง สหภาพแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรม โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา กล่าว ผู้ใช้แรงงานมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ สร้างความเจริญก้าวหน้า ในด้านเศรษฐกิจและสังคม รัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติ และกำหนดให้มีกิจกรรมเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่เศรษฐกิจสังคมของประเทศ และเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีขององค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง นายจ้างและลูกจ้าง ในการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่อการดำเนินธุรกิจ และผ่านพ้นวิกฤตของโรคโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน และในโอกาสเดียวกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวขอบคุณสถานประกอบกิจการ นายจ้างลูกจ้าง และสหภาพแรงงาน ในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้ร่วมกันสนับสนุนเงินสำหรับปรับปรุง ซ่อมแซมห้องน้ำเด็กเล็ก และสนามเด็กเล่น พร้อมมอบอุปกรณ์การกีฬา และเครื่องเขียนให้แก่โรงเรียนวัดก้อนแก้ว จากนั้นประธานในพิธีพร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมปรับภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมส่วนรวม ตลอดจนก่อให้เกิดความสามัคคีและความเข้มแข็งของเครือข่ายพี่น้องแรงงานผู้ที่ทำประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย